วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2513 นะครับ เรามาดู พี่สมบัตินะครับได้ทาน BC 2 นะครับหรือว่าตัวล้างลำไส้ กับ S Plus Go 2 ตัวลดน้ำหนักนะครับเนาะ ก็เห็นว่าสุขภาพดีขึ้นนะครับการขับถ่ายดีมาก นะครับตอนแรกวันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะ
64
64 ตอนนี้เหลือประมาณ 62 ครับ
62 ครึ่ง
ก็ตัว 62 ครึ่งเนาะตัว ไม่อ้วนมากนะครับเนาะแต่ก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวเนาะ ครับ ก็วันนี้สุขภาพดูดีขึ้นนะครับ <laughs> ดูหนุ่มลง <laughs> นะครับ ก็ ขอบคุณพี่บัตรนะฮะก็ยังไงถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมอยากคุยพี่บัตรพี่บัตรมีติดต่อพี่บัตรได้ยังไงฮะหรือว่ามาเจอเบอร์โทรศัพท์นี้ฮะ
080
ครับ
791 8004
ครับ 080 791
8004
8004 นะครับก็ยังไงโทรมาทักทายคุยกับพี่บัตรได้เนาะครับขอบคุณครับ